สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อย แล้วก็ของอาจารย์ อ่า เซียนยอดบุรีรัมย์ แล้วก็ ของเซียนอุดรนะคะ คุณผู้ชมมีสาม อันที่เพิ่นให้มาก่อนจินตนาก็ลงก่อนเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะ มีของอาจารย์ต้อยนำ อ่า นำโชค แล้วก็มีของเซียนอุดรค่ะ แล้วก็ของเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชมสามท่านค่ะ สามอาจารย์สามท่านมาก่อน จินตนาก็ลงให้ก่อนค่ะ ส่วนของพ่อเสิร์ชลงไปแล้วค่ะ คุณผู้ชม คลิปลาวพัฒนาของพ่อเสิร์ชวันที่สิบสองค่ะ จินตนาลงไปก่อนหน้านี้เนาะค่ะ ลง ลง คลิปของพ่อเสิร์ชแล้วก็ต่อด้วยของเซียนอุดรค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้จินตนาหัวหยุ่งหัวหยองค่ะ คุณผู้ชม อ่า อ่า มื่นตากับบ่ขึ้นค่ะ ลืมตาไม่ขึ้นค่ะ คุณผู้ชม ง่วงนอนค่ะ ตอนนี้เมื่อย เสียงกะ มีแต่ลมค่ะ หลอดบ่น้อคุณผู้ชมเอ้ย เวียกงานหลายหลาย หน้าที่หลาย ความเครียดเกิดขึ้นค่ะ เอาสู้ต่อคือเก่าค่ะ คุณผู้ชม คนเราอยู่ได้ด้วยใจสู้ค่ะ บ่ต้องท้อเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวกะวันที่สิบสามกะสงกรานต์แล้วค่ะ หลังจากสิบสองได้หวยลาวพัฒนา มันๆปังๆ แล้วก็อารมณ์ดีดอกเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ คนเราอยู่ได้ด้วยเงินค่ะ ถ้าไม่มีเงินหนายุงหนายอง ไปคบหมู่พวกก็บ่มีผู้อยากเว้านำคุณผู้ชมเอ้ย คันบ่มีเงินหั้น เงินเป็นปัจจัยหนึ่งเลยค่ะ เป็นปัจจัย อย่างยิ่งใหญ่เลยเนาะค่ะ คุณผู้ชม ทุกมื้อนี้คนถือเงินเป็นใหญ่ค่ะ มีเงินก็ถือว่ามีหน้ามีตา มีคนนับถือ มีคนเอิ้นถามเอิ้นไถ่ค่ะ ถ้าบ่มีเงินย่างไปไสเขาก็บ่เอิ้นใส่ค่ะ คุณผู้ชม อย่าจนเด้อค่ะ คุณผู้ชม อย่าอยากจนเด้อ ถ้าจนแล้วมันสิบ่มีคนบ่มีหมู่มีพวกค่ะ นอกจากบ่มีหมู่มีพวกแล้วยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็บ่มีผู้อยากมาเบิ่งค่ะ เพิ่นว่าเฮาทุกข์เฮายากเนาะ ทุกมื้อนี่หาน้ำใจคนยากอยู่ค่ะเนาะ อ่า แล้วก็ขอให้เฮาถูกเลขเนาะค่ะ คุณผู้ชม สิได้หมานๆปังๆ บ่ต้องง้อไผค่ะ เงินเดือนบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะ ลงทุนหน่อยๆให้ได้หลายๆ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ คุณผู้ชม เพราะตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ค่ะ แนวทางลาวพัฒนา แนวทางรัฐบาลไทยก็คือกันค่ะ คุณผู้ชม หรือว่าจับห้าน้อยก็คือกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฟังคำอธิบายของเซียนเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นเน้นหนักให้ตัวใด เพิ่นให้สังเกตตัวใด จะค่อยสิบ่ขาดทุน เฮ็ดอ่าตัวเด่นตัวใดเนาะค่ะจั่งค่อยสิมาจั่งค่อยสิปังจั่งซี้นะคะคุณผู้ชมต้องสังเกตค่ะบ่แม่นว่าเอ่อใจเรามักแล้วเอาโลดแต่ถ้ามันออกอีกก็โอเคอยู่ค่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นแบบนั้นเนาะแต่ก็ต้องเบิ่งทิศทางนำค่ะเบิ่งที่มาของเลขนำเพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นแนวทางแล้วเราก็ต้องเบิ่งแนวทางเนาะถ้าเราบ่เบิ่งเราก็สิไปแบบ ซี้มั่วไหมค่ะคุณผู้ชม มันก็จะเยอะค่ะ ขนาดว่าเพิ่นให้มาก็เยอะอยู่แล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม อ่าก็ยังสิไปเยอะอีกกับใจเราอีกอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาค่ะคุณผู้ชมให้มีสติค่ะ ก่อนที่จะลงทุนให้มีสติ ให้พิจารณาวิเคราะห์ตัวเลข แล้วก็ต้องมีหมู่พวกเว้าคุยเด้อค่ะคุณผู้ชมถ้าจะเราจะเบิ่งแนวทางเกี่ยวกับตัวเลขค่ะเราต้องมีหมู่คุยว่าตัวนี้เป็นตามาบ่ของอาจารย์นั่นเป็นจั่งใดของอาจารย์นี่เป็นจั่งใดเราต้องถามต้องไถ่กันค่ะคุณผู้ชมถ้าเราสิแบบว่าอึกอักอึกอักอยู่ผู้เดียวนั่นเสร็จกองดองแน่ค่ะคุณผู้ชม ถ้าอยู่ผู้เดียวอีหลีบ่มีหมู่คุยอีหลีก็เบิ่งซะก่อนค่ะคุณผู้ชม เบิ่งแล้วก็พิจารณาซะก่อนเนาะค่ะเนาะสติอยู่กับเราค่ะใจอยู่กับเรา ถ้าใจเราโอเคสติเราโอเคค่ะ นั่นล่ะค่ะ เป็นผลเกิดแห่งความสำเร็จค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนากะฝากให้คิดซื่อๆบ่แม่นสอนเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในสิ่งที่มันจำเป็นในสิ่งที่เราต้องใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะ ถ้าเรามักแล้วก็เล่นรวดไปเลยมันก็โอ้ถ้าใจอีหลีมันก็โอเคอยู่ค่ะ ถ้าบ่ใจก็คือว่านั่นล่ะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันอยู่ที่ใจค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะคุณผู้ชมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนอุดรงวดที่แล้วของเพิ่นก็บ่เข้าแต่ว่าเข้าตัวอ่าเข้าที่แปดนะคะคุณผู้ชม เพิ่นให้มางวดที่แล้วนะเข้าที่เด่นแปดค่ะ เพิ่นให้มาแปดกับหยังน้อจินตนาเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ค่ะคุณผู้ชมงวดที่แล้วของเซียนอุดร ของเซียนอุดรเพิ่นให้มาศูนย์กับสองค่ะ คุณผู้ชมบ่แม่นแปดค่ะศูนย์กับสองแล้วก็บ่เข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมสองก็ไม่เข้าค่ะ แต่ว่าเลขตัวเลขติดต้องมีนะคะ คุณผู้ชมมีแปดกับเก้ามากอดคอกันค่ะ คุณผู้ชมแปดกับเก้ากอดคอกันล้อมอ้อมอยู่ <coughs> ตัวเลขของเพิ่นนะคะตั้งแต่ขนาดเป็นเลขไทยค่ะ คุณผู้ชมมันก็จะกอดกันอยู่นี่แหละค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่ถึงหรือจังใดค่ะ คุณผู้ชมให้สังเกตเอาเด้อค่ะอย่าว่าจินตนาบ่เตือนในของอ่าเซียนอุดรเนี่ยค่ะแปดกับเก้าก็อยู่ตรงนี้ค่ะสามก็อยู่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชม เข้าที่แปดกับเก้าแล้วก็เข้าตัวเลขติดต้องมีนะคะ เพิ่นจับคู่ให้บ่ถูกเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นไปเน้นที่ศูนย์กับสองค่ะ มันก็เลยบ่ถูกค่ะ อ่าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ของอาจารย์ต้อยก็ไม่เข้าค่ะ เพิ่นให้สองมาตัวเดียวค่ะกะบ่เข้าคือกันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าผลออกสี่แปดเอ้ยสี่สามแปดเก้าเนาะค่ะ ตัวเลขบ่เข้าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ของเซียนยอดเข้าอยู่ที่เลขสี่ค่ะสี่แต่ว่าจับคู่ให้ไม่ถูกค่ะคุณผู้ชมเพิ่นไปจับใส่เก้าสามเก้าสี่เนาะค่ะเพิ่นบ่ได้จับสี่สามอ่ะเพิ่นสลับกัน เข้าที่สี่ค่ะคุณผู้ชม ห้าเก้าสี่ไว้เข้าบ่ใกล้เคียงค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางของวันที่สิบสองดีกว่าเนาะค่ะเนาะของอาจารย์ อาจารย์ต้อยนำโชคแล้วก็ของเซียนยอดบุรีรัมย์แล้วก็ อ่าของเซียนอุดรค่ะคุณผู้ชมสามเซียนค่ะ ค่ะของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ วันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อาจารย์ต้อยให้มา วันที่สิบสองนี้ให้รูดที่เจ็ดค่ะคุณผู้ชม รูดเจ็ดแล้วก็จับคู่ให้สองตัวบนล่างค่ะ รูดเจ็ดทั้งบนและล่างนะคะคุณผู้ชม เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสาม สามเจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะตัวเบิ้ลค่ะคุณผู้ชมตัวเลขแนวทางของอาจารย์ต้อยนำโชคเจ็ดจะมาไหมมาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมแต่ของงวดที่แล้วของเพิ่นหลุดค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยค่ะจินตนาลืมลงเบอร์โทรเพิ่นให้ค่ะคุณผู้ชม อ่าเอาเอา ไว้ อ่าโทรหาจินตนาก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจินตนา หาเบอร์โทรเพิ่น สมมุติเอาว่างไว้ใส่บุค่ะคุณผู้ชมเอาค่ะถ้ามีน้ำจิตน้ำใจอยากแบ่งปันเนาะค่ะคุณผู้ชม เอฟ ซี จินตนาต้องใจดีสุคนอยู่แล้วเนาะค่ะแต่จินตนาก็ยังใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะค่ะพอต่อยเพิ่นเผื่อแผ่มาเฮาก็ต้องเผื่อแผ่ขึ้นถ้าเลขเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมแบ่งน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันค่ะเพื่อต่อสายทานเนาะค่ะคุณผู้ชมเอาค่ะดู ของวันที่สิบค่ะของวันที่สิบของอาจารย์ต้อยค่ะคุณผู้ชม วันที่สิบไม่เข้าค่ะเพิ่นให้มาสองเนาะค่ะเนาะเอาค่ะไปต่อเลยค่ะ ของเซียนอุดรค่ะของเซียนอุดร เซียนอุดรให้มา มือนี้เพิ่นแยกล่างแยกบนนะคะคุณผู้ชมมาแปลกๆขอใส่สูตรใหม่แน่เด้อว่าซั่นค่ะ เลยอายก็ได้ ขอใช้สูตรใหม่หน่อยนะว่าซั่นเทื่อมันเข้าว่าซั่นสูตรเก่าก็เข้าอยู่แล้วค่ะ เอาสูตรนี้มีมาเจ็ดมาชนกันกับของอาจารย์ต้อยล่ะค่ะคุณผู้ชม เจ็ดมาชนกัน ที่เจ็ดสาม เจ็ดสามแล้วก็ ของอาจารย์ต้อยบ่มีเจ็ดสี่เนาะ ชนกันที่เจ็ดสามละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ชนกันค่ะคุณผู้ชม เอาจะมาไหมค่ะอ่าเซียน แต่ละเซียนเนาะค่ะคุณผู้ชมคันกดติดตามช่องจินตนา Channel จะมีลุ้นแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เซียนดังๆอ่าอาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นเริ่มมาแล้วค่ะคำว่าเซียนก็แสดงว่าเพิ่นคล่องแล้วค่ะคุณผู้ชมจึงเป็นเซียนเนาะค่ะเนาะเอาค่ะเซียนอุดรให้มาล่างค่ะคุณผู้ชมเอาล่างก่อน วิ่งรูดสามและสี่ค่ะเลขติดต้องมี สามกับสี่ไปจับคู่กันกับหนึ่ง ห้า หก เจ็ดค่ะ จับคู่สองตัวได้สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดค่ะ แล้วก็ สี่จับคู่ให้ อ่า สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดแล้วก็ตัวกันสาม แปดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็บนค่ะบนเห็นไหมอยู่คือมันอยู่แถวล่างเนาะจินตนา บนแล้วก็บนวิ่งรูดแปดและเก้าค่ะ เลขติดต้องมีหนึ่ง ห้า หก เจ็ดคือกันค่ะคุณผู้ชมกับเลขล่างแล้วจับคู่ค่ะ แปดไปจับคู่ใส่กับหนึ่ง ก็เป็นแปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด เก้า ไปจับคู่ใส่กับหนึ่งอีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมจับคู่ใส่กับหนึ่งกับห้ากับหกกับเจ็ดเป็นเก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดค่ะอันนี้ตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรเด้อค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะเบิ่งงวดที่แล้วของเพิ่นค่ะ งวดที่แล้วของเซียนอุดร วันที่สิบค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมา เซียนอุดรให้มาค่ะคุณผู้ชมเห็นบ่ล่ะค่ะเลขไทยเพิ่นก็เป็นจังสี่คือกันนะคะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันให้สังเกตนะคะตัวเลขเลขติดของเพิ่นนี่ละมาแท้กอดกันพร้อมค่ะคุณผู้ชมอากาศร้อนเพียงใดก็กอดกันค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอจินตนาบ่โมหลายค่ะคลิปมันจะยาวแคปหน้าจอของเซียนอุดรค่ะ แล้วก็ของวันที่ ค่ะ ของอาจารย์ เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมของอาจารย์ จินตนาสิเอิ่นซื้อเพิ่นผิดค่ะ เซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะเซียนยอดบุรีรัมย์คุณพ่อเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมากวิ่งรูดสามกับแปดค่ะคุณผู้ชมสาม แปดเป็นตัวกันของอาจารย์ อ่าเซียนอุดรเนาะค่ะแล้วก็สาม เจ็ด เป็นตัวเลขตัว ที่อาจารย์ต้อยให้มาค่ะคุณผู้ชมไปชนกันเนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นมีสามตัวให้มาพร้อมค่ะ ของเซียนยอดเพิ่นสามตัวบางครั้งสองตัวบ่เข้าไปเข้าสามตัวเด้อค่ะคุณผู้ชมสังเกตดีๆค่ะอย่าทิ้งค่ะคุณผู้ชมอย่าทิ้ง อ่าเพิ่นเบอร์โทรเพิ่นอยู่ข้างล่างเด้อค่ะอ่าลาวพัฒนาของวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเซียนอุดรเอ้ยเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชมวิ่งรูดสามและแปดค่ะ จับคู่ให้สาม แปด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดค่ะคุณผู้ชมมีสามคู่แค่นี้ค่ะกันตัวกันบ่มีค่ะคุณผู้ชม อ่าแล้วก็จับคู่ให้สามตัว ห้าสามแปด เก้าสามเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดค่ะอ่าแนวทางลาวพัฒนาของวันที่สิบสองขอให้คุณผู้ชมจงหมานหมานปังปังเด้อค่ะคุณผู้ชมให้สังเกตแนวทางของแต่ละอาจารย์ค่ะ ตัวเลขแนวทางมาในทิศทางเดียวกันไหมชอบกระจัดขัดกระพานค่ะคุณผู้ชมไม่มีข้อแม้ใดๆพาดเราใจเรารักเนาะค่ะถ้าใจเฮาฮักมาแม่นเพิ่นให้ตัวเลขมาพ่อเบาๆเฮากะหนักเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเฮามักเนาะค่ะถ้าใจเราชอบก็เอาเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นบ่ครบอ่ะถอยไปอีกค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะทั้งอาจารย์สามอาจารย์สามเซียนค่ะมีอาจารย์ต้อยน้ำโชคแล้วก็อาจารย์เซียนยอดบุรีรัมย์แล้วก็เซียนอุดรค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะจินตนาขอขอบพระคุณคุณผู้ชมหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งเจ้าช่องจินตนา Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอดมาเนาะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เข้าดูเข้าชมให้ด้วยค่ะติดตามแล้วเด้งขึ้นมาก็ดูให้ด้วยค่ะเผื่อตัวเลขแนวทางที่ได้มาจากอาจารย์ต่างๆหลายๆอาจารย์นี้นำโชคให้กับคุณผู้ชมก็เป็นได้นะคะจะได้มีเงินเที่ยวสงกรานต์กันค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะขอให้โชคๆมันๆทุกคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ